ตอนแรกทะเลาะกันเรื่องถ่ายรูปทุกคู่เป็นเหมือนกันหมดแต่ว่า
ไปเรียนถ่ายรูป
ใช่ไหม
ใช่ผมต้องแก้ปัญหาด้วยกันไปเรียนถ่ายรูปไปซื้อกล้องมาแล้วก็ฝึกถ่ายผมทำทุกอย่างใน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 
สิ่งที่เขาชอบ
เฟรมนั้นใช่เอ่อให้เขาอยู่ริมนี้ริมนี้บนล่างซ้ายขวาถ่ายเผื่อไปเลยครับ
อ่า
ถ่ายเผื่อไปเลย
ถ่ายแบบกิ๊ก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 
ถ่ายรัวไปเลยแบบ
อ่า
location เดียวเนี่ยมีแบบร้อยรูปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่งไปให้เขาเลือก
อืม
ให้เขาเลือกให้เขาเลือก
เออเออน่าจะน่าน่าน่าจะเป็นวิธีที่
แล้วถ้าเขาถามว่ารูปรูปไหนดีรูปไหนสวยหน้าที่เราไม่ต้องออกความเห็น
ว่า อย่าออกความเห็น
ไม่ต้องออกความเห็น
เพราะเขาอะไม่ได้เชื่อเรา
เขาเลือกมาแล้วเขาเลือกมาแล้วเขารู้อยู่แล้วว่ารูปไหนสวย
เขาเลือกแล้ว
กี่ปีแล้วคุณที่คบกับน้องมา
เอ่อสิบเอ็ดครับปีนี้เข้าปีที่สิบเอ็ดขึ้นปีที่สิบสองแล้วครับ
โอ้โห
มี plan ยัง
เหมือนแป๊บๆนะ
ใกล้ยัง
เคยมี plan ครับแต่มันมัน
เคยคุยกันไหมคะ
เคยคุยครับคือผมเคยวาง plan ว่าผมผมจะแต่งงานในช่วงอายุหนึ่งแต่มันเลยมาหลายปีแล้วครับ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าด้วยสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยมันมันผันผวนมาก
อ่ามันก็
ก็เลยรู้สึกว่าเรา
บวกลบกันไป
เรายังยัง happy ที่เป็นแบบนี้อยู่เราก็ใช้ชีวิตไปก่อนแล้วก็ก็คุยกันตลอดครับเรื่องเรื่องแต่งงานแต่ว่ายังไม่ไม่มีแผนเร็วๆนี้
อืมนะคุณมีแผนเนี่ยฮะ
plan ทุกวันเจ้าบ่าวมาแค่สวมเสื้ออย่างเดียวสถานที่หรือการสั่งงานบอกเพื่อนไว้หมดแล้ว
อืมมีจัดงานอีเวนต์ไว้
ก็คือบอกเพื่อนเลยว่าจัดงานยังไงก็ได้ที่อยากให้รู้ตัวเอาเงินไปเลยไปจัดเลย
เออจะได้ไม่ต้องเตรียมตัวเหนื่อย
อยากให้มารับรู้ว่าต้องเชิญใครการดอะไรรู้อยู่แล้วทำเลย
อืม
วันนั้นใส่เวลเลยแต่งตัวไม่สวยแต่งหน้าไม่สวยไม่เป็นไรขอแต่งเลยขอไม่รับทราบ
อืม อืม จบไป
อืม
ใช่
เอาแค่ซองมา
ใช่
<laughs> โอ้นะขอให้มีความสุข
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้เขามี
นานๆ
ขอบคุณครับ
ความสุขแล้วเออ
นะฮะ
ขอบคุณครับ
พบคู่แท้แล้วว่าน่าอิจฉาจังเลย
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
แต่อนาคตมันก็ไม่แน่นะครับ
เหรอ
เราก็ไม่รู้อนาคตแต่ทุกวันนี้มันโอเคเราก็เราก็ happy ดี
อืม
ก็อย่างน้อยคุณยังมีช่วงเวลาที่แบบเจอคนคนหนึ่งที่พิเศษมากๆ
สุดๆ
มันมันเหมือนได้ผ่านหลายๆช่วงครับพี่หอมช่วงแรก
อืม
ช่วงที่เบื่อกันแล้วก็ช่วงที่แบบ เออ เขาเรียกอะไรอ่ะคงคงคงที่
เบื่อกันคือยังไง มันเห็นหน้ากันทุกวันจนเบื่อ
ใช่ใช่แบบทำกิจกรรมคือผมเป็นคนทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกวันแล้วน้องก็จะแบบว่าเบื่อว่าแบบ
กินเมนูเดิมอืม
ไปร้านเดิมอีกแล้วไปที่เดิมอีกแล้วไม่มีที่ใหม่อะไรเงี้ยตอนนั้นมีปัญหากันพอสมควรนะผมก็เลยบอกว่าเอางี้คือผมอะชีวิตผมมันเป็นแบบนี้ผมเป็นคนแบบทำอะไรเหมือนเดิมซ้ำๆทุกวันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เขาก็บอกว่าถ้างั้นเขาเดี๋ยวเขาคิดมาแล้วกันว่าเขาอยากไปไหนผมพาเขาไปทุกที่ที่เขาอยากไป
อืม อืมอันนี้เป็นการแก้ปัญหาเลย
แล้วก็เขาชอบถ่ายรูปผมก็ไปเรียนถ่ายรูปเพื่อจะถ่ายให้เขาอะไรเงี้ย
อืม ยังมีปัญหาเรื่องการถ่ายรูปอยู่เลยเนี่ย
ชอบเทพบุตร
ใช่ตอนแรกทะเลาะกันเรื่องถ่ายรูปทุกคู่เป็นเหมือนกันหมดแต่ว่า
ไปเรียนถ่ายรูป
ใช่ไหม
ใช่ผมต้องแก้ปัญหาด้วยกันไปเรียนถ่ายรูปไปซื้อกล้องมาแล้วก็ฝึกถ่าย
คือเราเราพยายามนะคือบางทีเนี่ยสมมุติเราไม่ชอบให้เขาอยู่ตรงกลางเงี้ย มันขอให้มันเบี่ยงมันนี้เพราะเราชอบแบบนี้เขาไม่ชอบ เขาเส้นขอบฟ้าต้องได้
ต้องได้
เส้นข้างล่างขาต้องได้ขาต้องยาวเหลือที่ไว้เท่า โอ้ยถ่ายเองแต่แม่คุณ
นี่พี่ทำแบบผมผมทำทุกอย่างใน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 
สิ่งที่เขาชอบ
เฟรมนั้นใช่เอ่อให้เขาอยู่ริมนี้ริมนี้บนล่างซ้ายขวาถ่ายเผื่อไปเลยครับ
อ่า
ถ่ายเผื่อไปเลย
ถ่ายแบบกิ๊ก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 
ถ่ายรัวไปเลยแบบ
อ่า
location เดียวเนี่ยมีแบบร้อยรูปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่งไปให้เขาเลือก
อืม
ให้เขาเลือกให้เขาเลือก
เออเออเออน่าจะน่าน่าน่าจะเป็นวิธีที่
แล้วถ้าเขาถามว่ารูปรูปไหนดีรูปไหนสวยหน้าที่เราไม่ต้องออกความเห็น
ว่า อย่าออกความเห็น
ไม่ต้องออกความเห็น
เพราะเขาอะไม่ได้เชื่อเรา
เขาเลือกมาแล้วเขาเลือกมาแล้วเขารู้อยู่แล้วว่ารูปไหนสวยผมบอก
เขาเลือกแล้ว แต่ถามไว้ก่อน
ใช่เราบอกสวยทุกรูปเลยอะไรเงี้ย
ใช่เลยใช่เลย เรื่องเนี่ยไม่เคยเลือกรูปถูกเลยโอ้โหบางทีถ่ายไปร้อยร้อยรูปได้รูปเดียวอะรูปที่เราชอบทุกอันที่เขาไม่เคยชอบเลยซึ่งเขามีคำตอบอยู่แล้วว่าเอารูปนี้แหละ
ใช่เขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะเลือกรูปอะไรเราไม่ต้องออกความเห็น
อืม ต้องไปเรียนถ่ายรูป
แค่แค่ support ความเห็นของเขาพอ
อืมเออเอาไปใช้ดีกว่าว่ะนี่มีปัญหามากเลย นะ